สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ ผมมาอยู่ที่ ตลาดบาง เอ่อ ตลาด ตลาดร่มหุบครับ ดูตรงทางครับ จะเป็นรางรถไฟครับ เดี๋ยวพอถึงเวลารถไฟมันก็จะผ่านนะครับ ตอนนี้เราเดินดูตลาดไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นตลาดเหมือน ตลาดทั่วๆไปครับ ต่างกันตรงที่ว่าจะมีรถไฟผ่านเมื่อถึงเวลาแล้วก็ ที่นี่ชาวต่างชาติเยอะมากครับ เหมือนเขาจะมาเที่ยวกันนะครับ ก็คงจะชอบอย่างเงี้ยกันนะครับ ของขายหลักที่นี่รู้สึกจะเป็น ปลาทูกับพวกของสดนะครับ เป็น ของที่ นะ ตลาดทั่วๆไปแหละครับ ในจุดนี้มันก็ยังไม่มีอะไรมากครับ เพราะฉะนั้นผมจะคัดไปก่อนครับ แล้วพอรถไฟใกล้เข้ามาผม จะถ่ายให้ดูอีกครั้งครับ ขอ ขอคัดก่อนนะครับ ติ้งอ่ะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงหน้าสถานีรถไฟครับ รู้สึก จะเป็นสถานีแม่กลองครับ เป็นจุด ที่รถไฟครับ ผมจะพาไปดูครับรถไฟ แล้วครับ เห็นแล้ว อ่า นะครับ ทางด้านหน้าท่านจะเห็น รถไฟครับ นั่นแหละครับ คือรถไฟที่จะผ่านตลาดครับ ตอนนี้รู้สึกจะรอผู้โดยสารขึ้นลงอยู่นะครับ กระดาษปั้นติดตู้เย็นได้ด้วย เจ๋งแสด นะครับ อีกสักพักคงรถไฟก็คงจะออกครับ เพราะฉะนั้นผมขอคัดก่อนละกันครับ เอาละครับ รถไฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้ลายทางนี่เขา เคลียร์ของแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ เขาหุบร่ม เป็นตลาดร่มหุบจริงๆครับ เขาหุบร่ม
สามแผ่นนะสาม สามแผ่นสามแผ่น
เขาหุบร่ม เป็นตลาดร่มหุบจริงๆครับ ทุกร้านนี่หุบ หุบร่มหมดเลยครับ มาแล้วครับ รถไฟมาแล้วครับ เห็นไหมครับ รถไฟมาแล้วครับ นี่ครับ รถไฟครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตครับ เพิ่งเคยอยู่ใกล้รถไฟขนาดนี้ครับ แล้วทุกอย่างก็คืนสภาพเดิมครับ และร่มก็กางใหม่อีกครั้งครับ เป็นที่มาของชื่อตลาดร่มหุบครับ เพราะเมื่อรถไฟมาครับ เขาจะหุบร่มเก็บของเข้าแบบเป็นซอกแบบเมื่อกี้นะครับ เห็นพ่อค้าเขาบอกว่าระยะรถไฟคือสามช่องบล็อกตรงนี้นะครับ สามช่องครับ ถ้าหลบไม่พ้นก็คือตายครับ ตั้งกี้นี่ผมที่ผมหลบเข้าไปนี่เฉียดฉิวเลยครับ นี่ครับ เขาเริ่มกางใหม่กันอีกครั้งครับ จัดร้านใหม่ครับ เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของตลาดนี้นะครับ เป็นความแปลกใหม่นะครับ It's so exciting
เร็วมากเลยแบบเมื่อกี้นี้น้องลง
ครับ อืม เป็นสิ่งที่ตลาดอื่นนี่หาไม่ได้นะครับ มีอยู่ที่ตลาดร่มหุบ ที่นี่ที่เดียวนะครับ ซึ่ง แต่ละจุดนี่ก็ ต่างกันไปนะครับ โอเคครับ ก็ part นี้คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปอื่นนะครับ บ๊ายบาย